สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามารีวิวกันกับเมาส์ gaming อีกหนึ่งตัวนะครับจากแบรนด์ Signo ในรุ่น Centro GM907 โอเค เดี๋ยวเราไปดูหน้ากล่องกันก่อนเลย หน้ากล่องนะครับจะเขียนว่า 11 โหมด Color Backlighting 4008 dpi แล้วก็ 5M คลิกก็คือ 5 ล้านครั้งนั่นเอง เขาบอกว่าเมาส์มันรองรับนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีมาโครด้วย แล้วก็ RGB ด้านบนนะครับ ด้านข้างไม่มีอะไร เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังกล่องนะครับผม Specification Sensor จะเป็น 704E DPI ตั้งแต่ 200 จนถึง 4,800 Polling Rate 125 Hz Button Switch จะเป็น Huano Switch นะครับ 5M คลิกนะครับ 5 ล้านครั้ง มี 6 ปุ่ม แล้วก็เป็น RGB Color Effect ไฟมี 11 โหมดนะครับ Interface เป็น USB 2.0 สายเป็นไนลอน ยาว 1.5 เมตร แล้วก็น้ำหนัก 95 กรัมนะครับ ตัวนี้จะมีซอฟต์แวร์ให้เราไปโหลดปรับแต่งกันด้วยนะครับ ก็เข้าไปตามเว็บไซต์ตรงนี้เลย นะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูตัวเมาส์กันก่อนดีกว่าว่าด้านในมีอะไรให้เราบ้าง นะครับ แกะออกมาก็จะมีกับกระดาษ 1 แผ่นนะครับ เป็นใบเงื่อนไขรับประกันนะครับ แล้วก็จะมีบล็อกพลาสติกนะครับ ใส่ตัวเมาส์มาเลยนะฮะเดี๋ยวเราดูตัวสายกันก่อนนะครับ สายจะเป็นไนลอน 1.5 เมตร แล้วก็หัว USB จะเป็นสีขาวนะครับ ทองนิดๆตรงขอบ 2.0 นะครับ มีตัวกันสัญญาณรบกวนด้วยนะครับ นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวเมาส์กันนะครับ ตัวเมาส์จะมีโลโก้ Signo บริเวณอุ้งมือนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็บริเวณที่เป็นสีขาวจะเป็นตำแหน่งที่มีไฟลอดออกมานะครับ แล้วก็ตรงโลโก้ด้วยนะฮะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มสำหรับปรับเปลี่ยนค่า DPI นะครับ เป็นปุ่มเดียวนะครับ ไม่ได้มีปุ่มเพิ่มลด เป็นปุ่มเดียวเลย แล้วก็ด้านข้างตรงนี้จะเป็นคล้ายๆหนังหน่อยนะครับ เป็นจุดๆๆๆกันลื่นนะครับ เป็นปุ่ม back forward คลิกซ้ายคลิกขวานะครับ ด้านฝั่งนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับ คล้ายๆหนัง ตรงนี้จะเป็นดำด้านนะครับ เป็นด้านๆไปเลย นะครับ ด้านล่างจะมีปุ่มไว้ปรับโหมดไฟนะครับ จะเป็นปุ่มเล็กๆนะครับ เอาปลายเล็บจิกเปลี่ยนเอา กดได้นะฮะ เดี๋ยวเราเอาเจ้าเมาส์ GM907 ไปเสียบเข้าเครื่องดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาโปรแกรมกันด้วย นะครับ ผมก็ได้ติดตั้งซอฟต์แวร์ของเจ้าตัว GM907 เข้ากับ โน้ตบุ๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูไฟกันก่อน ข้างตัวเมาส์จะเป็นไฟ RGB วิ่งวนไปนะครับ แล้วก็จะมีไฟตรงโลโก้ Signo ตรงนี้นะครับผม อันนี้ยังไม่ได้ปรับอะไรนะครับ เป็นไฟที่ เมาส์มัน แสดงแบบนี้เลย ผมจะลองกดปุ่มข้างล่างเมาส์ดูว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะฮะ นี่ผมกด1ทีแล้วนะครับ ไฟตรงเส้นนี้จะวิ่งเป็นจังหวะนะครับ กดอีก1ที อันนี้จะ ยังไงเนี่ย บอกไม่ถูกเพื่อนๆดูเอาเองแล้วกันนะครับ จะลองกดไปเรื่อยๆ ข้างกล่องเขาบอกมีอยู่ 11 โหมดนะครับ ลองดูแล้วกัน ผมชอบโหมดนี้นะครับ ไฟมัน วิ่งต่อกันสวยดี โอเค มาดูหน้าตาซอฟต์แวร์กันดีกว่านะครับ หน้าแรกจะเป็น บอกตำแหน่งของเมาส์นะครับ ว่าตรงไหนคือปุ่มที่เท่าไหร่ แล้วเราก็สามารถตั้ง คีย์ได้นะครับ 6 ปุ่ม หรือเราจะตั้งเป็นโปรไฟล์ก็ได้นะครับ ตามที่เขา มีมาให้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนค่า DPI ด้านขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตัวปุ่มนะครับ ตรงนี้คือเรากด เพิ่มโปรไฟล์ได้นะครับ Import Export จะมีอยู่ 5 โปรไฟล์ให้เรานะครับ บริเวณตรงนี้สามารถปรับ DPI เองได้นะครับ อันนี้เขาตั้งมาให้ขั้นแรกอยู่ที่ 800 แล้วก็ 1,200 1,600 2,400 ตามลำดับนะครับ เราสามารถตั้งเองได้นะครับ จนถึง 4,800 เลยนะครับ แล้วแต่เรา แล้วเราก็ไปกดตรงปุ่มตรงกลางตรงนี้ที่ตัวเมาส์แทนนะครับ ต่อไปหน้าที่ 2 นะครับ Advanced Setup ก็จะเป็น Point กับ View นะครับ ก็คือ View Speed ก็คือตัว ลูกกลิ้ง นะครับ จะตั้งในเกี่ยวกับเกมยิงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Macro นะครับ แล้วก็ New Macro ได้นะครับ ว่าจะให้มันคลิกซ้ายคลิกขวาเป็นอะไรนะครับ สามารถบันทึกแล้วก็เซฟได้ หน้าต่อไปเป็น ปรับสถานะไฟนะครับ ปรับช้าปรับเร็ว ปรับให้มันอยู่นิ่ง แล้วก็ปิดไปเลยนะครับ ปิดไปเลย ปิดตรงนี้ก็คือมันจะปิดตรงโลโก้นะครับ ส่วนตรงนี้มันก็จะวิ่งปกตินะครับ แล้วก็สามารถกดเปลี่ยนได้ปกตินะครับ ตรงโลโก้ไฟจะคุมผ่านซอฟต์แวร์นะครับ ว่าจะ fast จะ slow หรือจะเป็น static นะครับ โอเค ซอฟต์แวร์ก็ประมาณนี้ นะครับสำหรับการรีวิว unbox แกะกล่อง เมาส์จากทางแบรนด์ Signo GM907 Centro ตัวนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ หากใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ